ในที่ประชุมสงฆ์เหล่านั้น
สวัสดีนะครับพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นการประกาศหลักการ อุดมการณ์และวิธีการปฏิบัติทางพระพุทธศาสนา
วันนี้นะครับ เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะครับเป็นวันมาฆบูชานะครับ วันนี้
การถือปฏิบัติวันมาฆบูชาในประเทศไทย
ชาวบ้านนะครับ แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องท่านทุกคนนะครับ
พิธีวันมาฆบูชานี้
ก็จะมาเวียนเทียนกัน
เดิมทีเดียวในประเทศไทยไม่เคยทำมาก่อน
นะครับวันนี้นะครับ ที่วัดป่าอาเจียงนะครับ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอธิบายไว้ว่า
นี่จะเป็น ช้างเอราวัณนะครับช้างสามเสียนนะครับนี่
เกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
อยู่ที่วัดป่าอาเจียงนะครับ
4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยทรงถือตามแบบของโบราณบัณฑิตที่ได้นิยมกันว่า
นี่ก็จะเป็นทิศศึกใหม่ก็มาโอ้ เราถ่ายไปพอดีเลยนะครับ
วันมาฆปูรณมี
เปิดว่ากล้องของเราได้จับถูกก็สวยเลยนะครับ
พระอาจารย์เสวยฤกษ์มาฆะเป็นวันลืม
ปิดบังไม่ได้ใช่ไหม
ปิดบังไม่ได้นะครับเพราะว่ากล้องมานะครับ
เป็นวันที่พระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้า 1,750 รูปได้ประชุมกัน
เพราะว่ากล้องเราถ่ายอยู่ก่อนแล้วนะครับ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
พระเป็นบัวบาน เรียกว่า
อันนี้ช้างของเราก็น่าจะมา
จตุโลกสังคาม
ร่วม
พระพุทธเจ้าได้ตรัสเทศนาโอ
แห่เทียนในวันนี้ก็น่าจะมีอยู่
สีกในที่ประชุมสงฆ์
หลายเชือกพอสมควรนะครับเนาะ
เป็นการประชุมใหญ่และเป็นการอัศจรรย์ในพระพุทธศาสนา
1 2 3
อ้าว
นักปราชญ์
ไปไหนกันสองเชือกกันไปไหนกัน
แล้วก็
การสักการะบูชา
ตอนนี้ก็ต้องเวลาแล้วจะไม่รอดื้อ
ไปไหนกัน
และพระอรหันต
ฮะ
บุญกุศลก็เป็นของใครก็ของ
สาวก
มาเวียน
ใคร
1,250
เทียนบ่
ให้เป็นที่ตั้งแห่งความ
โอ้ มีคู่หรือยังครับ
ปิ
การประกอบ
ดไฟนู้นเลยครับหลวงปู่เลย
มีคู่หรือยัง
ได้เริ่มใน
ไฟ
โอ้
พระบรมมหาราชวัง
ห้องน้ำไป
ไม่
ก่อน
โซ
คู่กับชื่นใจใช่ไหมครับ
ที่
ปิดไฟห้องน้ำให้เลย
4 พิธี
นี่ครับก็คือ
กุศลในเวลา
ควานเดียนะครับมากับ พี่ชื่นใจนะครับ กับบัวบานก็มากับควานเจียวนะครับวันนี้นะครับ
สายตาตัวนี้มันไว้ สายตาโจร
ที่วัดป่าอาเจียงครับวันนี้
สายตาโจร แต่มูสร้างบ้านสลาครับเหมือนกันหมด
แต่ไม่รู้ว่าช้างจะมากี่เชือกนะครับวันนี้นะครับ
ฮะ มูสร้างบ้านสลามาหลายตัวก็เหมือนกันหมด
โอ้ ฝั่งโน้นก็จะเป็นเจ๊ไพบูลย์นะครับภาพก็อาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่า ตะวันกำลังจะรับฟ้านะครับ
มูสร้างบ้านสลาไปใช้ก็เหมือนกันหมด
สวัสดีครับ
ไป
สวัสดีจ้า นี่ครับควานเดียนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาหลายตัวเลยพวก
ต้องการจริงๆหรือเปล่าครับแม่บ้านครับ
ไปหลายคนอยู่มาครับ
ถ้าต้องการจริงบอกได้นะครับ ยังใช่ไหม โอ้ เอ๊ะเอ็งเป็นไรบัว นั่นดิเขาเจาะบาดาลดิเห็นยังอ่ะเขาตอกเสาเข็มดิ
สร้างเรียนเด้อ
โอ้
ฮะรับสร้างเรียน
<laughs> ไม่รู้ทางวัดเขามีโครงการอะไรนะครับเขาจะมีการตอกเสาเข็มนะครับ
เก็บไงเราทำเป็นโครงการตรง
โอ้ บัวบานตกใจนะครับบัวบานตกใจเพราะว่าเขาเจาะบาดาลเอาเจาะไม่ใช่เจาะบาดาลเขาฝังเสาเข็มตอกเสาเข็มนะครับ
ที่ไปเบิ่งกันเลยที่ไปเบิ่งกัน
นานๆจะได้เจอนะครับก็เป็น ธรรมดานะครับก็กลัวบ้างนะครับช้างแต่ละเชือกนะครับ
ไม่ใช่กลัวตกใจครับ
อ๋อเป็นบางเวลาครับเป็นบางเวลา
เฮ้ยหัดที่ไปหัดไปเลยได้ดิไม่อยากได้เลย หัดที่หัดไปเลยดิ
โอ้ โอ้ บัวบาน กลัวครับบัวบานกลัว
ตัวบาดตกใจครับ
ทั้งกลัวและตกใจนะครับบวกเข้ากันนะครับ
โอ้ยเขาเฮ็ดยังตอนนี้
นี่ก็อยู่ที่วัดป่านะครับก็
เนาะ รอก่อนโอ้ย
รอช้างมานะครับรอช้างมา
รถกำลังต่อนี่นะว่ะรถกำลังต่อ
เพื่อ ร่วมแห่เทียนโอ้
โอ้ย
แห่เทียนอะไรเนาะ เวียนเทียนเวียนเทียนไม่ใช่แห่เทียน
เวียนเทียนเวียนเทียนเวียนเทียน
อ๋อต้องขอโทษด้วยนะครับพูดผิดต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ
เวียนเทียนในวันมาฆบูชาครับผม
วันนี้มาเวียนเทียนในวันมาฆบูชาทองเงินมาถึงไหนแล้วครับทองเงิน
เพราะมันมาแต่ควานนะครับ
โอ้มาแต่ควานนะครับ
มากับควานแล้วก็ลูกสาวก็แม่บ้านครับ
อันนี้ ก็มาแต่ควานเหมือนกันนะครับ
ครับจุงกะ FC ทุกท่านนะครับผม
ครับจุงกะนะครับจุงกะสวัสดีซัมไซคุณนะคุณนะครับ
ครับผม
สวัสดีไม่เอาบองประกนกรุบกรุบเนี่ยบานเนาะ
นัด5 โมงให้พร้อม
ครับ ตอนนี้ก็รอครับรอคนที่จะมาเวียนเทียนนะครับ
ออกมารอจนกลับบ้านแล้วเนาะ
ผมยังมาไม่มาเยอะเนาะ
ยังไม่มาก็มาช้างลงน้ำ
ยังมาไม่เยอะครับยังมาไม่เยอะเพราะว่าต้องรอให้มาครบก่อนนะครับ
ต้องรอให้เยอะก่อนครับแล้ว ครับแล้วพระคุณเจ้าก็ไปทำพิธีครับพาดื่ม
ไปอาบน้ำ
พาทำพิธีก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
มารอจนกลับบ้านแล้วรถ
มอนเท้าไปเช็ค
ช้างลงน้ำก็
ไปเช็คมานี่ครับไปสูบยาครับผม ไปอีกตัวครับไปอีกตัว
มาเต็มมาตรงนี้มา เอาสร้างให้มาลูกหลานมา คือถ้าเอารอดมันก็เป็นนิสัยคนไทยอยู่ไม่ได้
อ๋อ
เอาสร้างลงน้ำมันคือกันเบา
<laughs> อันนี้เตรียมพร้อมหรือยังครับ
เบาเบา ใส่เบาอยู่ใส่ ฮะ
เบามาแล้วครับเบามาแล้ว พลายเบามาแล้วครับ
เบาเบามานี่มา
ตอนนี้ หลวงตานะครับ
ปานกฐินว่าเบาไปแล้วบ่พอ
หรือว่าหลวงปู่เรียกหาช้างกันนะครับถึงเวลาแล้ว
จากนั้นก็สร้างไปลงน้ำ
<laughs> ช้างยังมาไม่กี่เชือกนะครับเราก็นึกว่าจะมีเยอะนะครับก็เลยไม่ได้พามาด้วยนะครับวันนี้นะครับ
มา ช่วย
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
มา
ไม่ได้พามาครับแต่ว่าพามาครับ
พามาอยู่ค่ะ
ครับพามาครับแต่ว่าช้างไม่ได้มาครับ
มาเลย
พา
นี่ครับพาครับ
พาเรามาอยู่พามา
พูดมาก
พามาอยู่แต่ว่าช้างพาไม่ได้พามา
เอานี่มานี่มาเอาดอกไม้ทูบเทียน
<laughs> โอ
ไม่ได้เลย
้
โอเคมาเดี๋ยวมาจะเขียน
เดี๋ยวเรา
เอาดับแรกช้างมอบดอกไม้ให้แก่เรานั่นแหละ
รอเวียนเลยนะครับรอเวียนเทียนเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราต่อเลยนะครับเพราะว่า
คนเราถ้าไม่มีบุญเก่าทำอะไรไม่ได้หรอกมันต้องมีบุญเก่า
จะให้ ช้างนะครับมอบ
มันถึงจะเดินได้
ดอกไม้ให้กับ พระคุณเจ้าก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นคนเคยรวยทำไมต้องยากจน
ต้องให้ช้างมอบให้ก่อนแล้วก็ค่อยให้กับ
เพราะบุญเก่าหมดบุญใหม่ไม่มีไม่ทำไม่สร้าง
พวกเรานะครับหรือว่าชาวบ้านหรือว่า พ่อแม่พี่น้องนะครับในครั้งนี้นะครับ
ทำไมเคยคิดได้และทำไมทุกวันคิดไม่ได้
มาเวียนเทียนด้วยกันนะครับ
เพราะบุญมันหมดเหมือนรถหมดน้ำมัน
เนี่ยครับก็จะให้
คิดอะไรก็ไม่ออก
บัวบานนะครับมอบดอกไม้นะครับให้กับ
มันก็เลยขาดทุนไปทั้งหมดเลยกิจการ หน้าที่การงานมันก็หมดไปเพราะว่าเราไม่มีบุญเก่ามาหนุนนำ
ให้พระกับคุณเจ้าก่อนนะครับก็จะให้ช้างมอบให้ก่อนนะครับมาดูพิธีนะครับพิธีของ
แต่ก่อนคิดอะไรก็ได้หลายคนเคยมีรถแมคโครรถตักรถ สารพัดรถ
เรานะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ
คิดได้ เป็นกำไรทั้งหมด
ทำยังไงบ้างนะครับ มาดูกันนะครับมาดูกัน
อาที่วันจะหมดคิดอะไรไม่ได้ ความคิดนั้นไปนี่หมดก็คือหมดกรรมหมดบุญ เอาให้ช้างมามอบดอกไม้เอาใคร
ครับ เห็นไหมจะให้ช้างมอบดอกไม้ให้กับคุณเจ้าก่อนนะครับ
มามอบมีดอกไม้เหลือไหม
ครับพร้อมแล้วครับ
เอาว่าพร้อมๆกัน
สาธุสาธุ
บูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชวันโต
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภกละโห
มาวะโหกาโลโห
อานัตถัง
อารัถัง
ภูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
แก่เทวดาฟ้าดิน
แก่เทวดาฟ้าดิน
16ชั้นฟ้า
16ชั้นฟ้า
15ชั้นดิน
15ชั้นดิน
โปรดปรานประทานพ
โปรดปราณประทานพร
ร มารับดอกไม้ธูปเทีย
มารับดอกไม้ธูปเทียน
น ของลูกของหลาน
ของลูกของหลาน
บริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
นำมาถวายแก่ท่าน
นำมาถวายแก่ท่าน
รับแล้ว
รับแล้ว
ขอให้โปรดปราน
ขอให้โปรดปราน
ประทานพร
ประทานพร
เปิดหูเปิดตา
เปิดหูเปิดตา
เปิดสติปัญญา
เปิดสติปัญญา
เปิดแสงสว่า
เปิดแสงสว่าง
ง เปิดหนทาง
เปิดหนทาง
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
ทำการบูชา
ทำการบูชา
ในวันสาขบูชา
ในวันมัฆบูชา
ขอเทวดาทุกองค์
ขอเทวดาทุกองค์
ทุกรูปทุกนาม
ทุกรูปทุกนาม
จงมารับดอกไม้ธูปเทียน
จงมารับดอกไม้ธูปเทียน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ณบัดนี้ด้วยเท
ณ บัดินี้ด้วยเถิด
น
สาธุสาธุสาธุ นี่ก็จะให้บัวบานนะครับ มอบดอกไม้นะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ นี่คือพิธี ก่อนที่ เราจะได้ เวียนเทียนกันนะครับวันนี้นะครับ
หนึ่งคนเข้ามา
เชิญครับเชิญ เอาแล้ว
ลอง
นี่ตะวันก็จะเริ่มรับฟ้าแล้วนะครับ ไอ้เจ้าเบามาเบา มาบัวบานมาทางนี้มา นี่มาทางนี้ลงมายืนทางนี้ มายืนเป็นกองเชียร์บ้างมานี่ มายืนเป็นกองเชียร์บ้าง <laughs> พายเดียนะครับนู่น แต่ไม่ค่อยตกมันนะครับพายเดีย <laughs> ยิ้มปากไม่ค่อยหุบนะครับ บักกะลา ในเจก็มานะครับ เจไพบูลย์ก็มา
ใครยังไม่มีใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้ใครยังไม่มีมาเอามาใครยังไม่มี
แล้วเรารอดู แห่ต่อเลยนะเอาเวียนเทียนต่อเลยนะครับ ไม่ใช่แห่นะครับ ก็เรียกเวียนเทียนนะครับ ต้องขอประทานโทษและขอประทานไปตรงกลางก็พูดไม่ถูกนะครับ ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับในช่อง พลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะครับ
แสงโชคมาให้ทุกคนมา
กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองให้ด้วยนะครับ
จุดธูปจุดเทียน จุด
ไงก็ขอให้ FC นะครับ
จุด
ทุกท่านทุกคนและผู้ติดตามนะครับ ก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มั่งมีสีสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับ
วันนี้เป็นวันมาฆบูชา
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ 1ไลค์1 กำลังใจนะครับ
ที่จริงหลวงพ่ออยากให้วันสำคัญ อยากให้นำช้างเข้าสู่พุทธศาสนา มันหมายถึงความยั่งยืนของวิถีชีวิต พระพุทธศาสนามาตะคำจะมายืนอยู่อย่างตะคำรีบเข้ามา เมื่อกี้ก็ อยากให้ทุกคนได้ทำหน้าที่
ครับ สวัสดีนะครับ
ความเป็นพุทธมามกะ